นี่มาเธอแพ้เหรอ
ผมได้เยลลี่
ผมได้อาคี
ผมหรือหนูก็ได้ ได้อาคีอีกแล้ว
อ่ะ
ไหนได้อะไรได้สีอะไรทองแดงแล้วน้องถามว่าเธอแพ้เหรอเธอได้สีนี้
เหรียญทองแด งก็เธอแพ้เธอก็ได้เหรียญทองแดงสิ
ทำไมน้องรู้อ่ะ
ล่ะถ้าชนะได้เหรียญอะไร
ไม่ใช่แพ้
แพ้
แพ้เหรียญทองกับเหรียญ
แต่เขามีสี่สีนะ
ที่เขาเก่งแล้ว
เออเก่งแล้วนะไม่งั้นก็คือไม่ได้เลยถูกปะล่ะ
แต่พี่หน่อย
ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าแพ้แต่อันนี้ได้อยู่แสดงว่าไม่แพ้ค่ะ
แต่คนนี้ไม่ได้
ไม่มีหน่อยแผ่นสิ
แต่แพ้สีอะไรนะ แพ้สีเหลืองกับสีแดงเมื่อกี้แพ้
วิ่งเหนื่อยไหมลูก มันขึ้นมาในไอมู่ว่าวันนี้
แล้วเป็นสีแดง
วิ่ งเก่งเขาบอกเงี้ยคุณออกกำลังกายวิ่งได้ถึงเป้าหมาย
ก็เธอ
ถ้าพี่อรันวิ่งจะได้สีอะไรคะ
อย่าไปจับนะถ้ามันกัดฉีดยาเยอะนะลูกเพราะว่าแมวมันอาจจะไม่ได้ทำวัคซีน
300ค่ะ เป็นเหล็กหมดเลยครับ อันนี้หลกเป็นรถ ได้ตังค์สดเลยของแม่คนเดียวเลย
ข้างในไม่มีแล้วเหรอคะ
มีเยอะแยะก็อุดหนุนเข้าไปอุดหนุนเข้าไป
อันนี้ก็จะใส่รถได้
เอาอันไหนลูก เอาอันไหนคะ เอาไม่เอาดีกว่าทำไมอ่ะ หนูจะเอาอันไหน <laughs> สนใจอันนี้ <laughs> นู่นมีข้างบนด้วยนะดูข้างบนก่อน
ดูก่อนได้เลยค่ะ
อันนี้มันจะมีตัวนี้ให้ไหมคะ
มีค่ะพี่
อ๋อเป็นแบบไหนคะแบบนี้เหรอคะ
ใช่ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะจะมีสองสีสีส้มที่น้องจับ
ก็คือจะมีสัตว์เลี้ยงให้ด้วย
ใช่ค่ะจะมีงัวสองตัวอย่างเงี้ย79แล้วก็จะมีตัวอันนั้นนะคะที่จะเป็นฟาร์มตัวฟาร์มให้หน่อย
เท่าไหร่คะ 79 อ๋อตัวฟาร์มพ่อหยิบฟาร์มให้ลูกหน่อย
ใช่ค่ะตัวอย่างนั้นก็จะมีเป็นเซตเลย
อ๋อ เซ็ตอย่างนั้นเท่าไหร่คะ
300ค่ะ
300ชอบแบบไหนอะลัน เลือกก่อนแล้วเดี๋ยวไปเล่นที่บ้านลูก
ครับ
เอาไหนครับ เอาไหนลูก คิดคิด <laughs> เอาไหนลูก เลือก เอาสองคันนี้ใช่ไหมคะ
ให้เขาเลือกก่อนให้เล่น เขาพยายามจะเช็คให้มันแน่น
นี่หยิบได้เลยนะลูก
เจ้เข้าไปแล้วเนี่ย เจ้เข้าไปแล้ว
นี่คันนี้มี
สงสัยไปให้อาหารหมูแคระแน่เลย ให้นมหมูแคระ
คันนี้มีเครื่องบินด้วยนะคันนี้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเอาไหมคันนี้ นี่
ป๊าป๊าก็ present จังเลยนะ
คันนี้มีเฮลิคอปเตอร์
<laughs>
เอาไหม
เฮลิคอปเตอร์ เอาไหมลูก
ไม่อันนี้ไหมเอาไหม เอาคันนี้ไหม
ชอบไหมลูก
หรือจะเอา Optimus Prime อย่างหรือว่าน้องแน่ก็ได้
ครับ
พี่บอยตำรวจมาค่ะ
ก็เงียบเหงา
โดน มีคนโดนล้วงกระเป๋าไป 20,000
นะ บูชาทานกุศล ก็เงียบเหงา เชิญครับปิดทองพระทางด้านนี้กันหน่อย
ใครมาก็ระวังกระเป๋าด้วยนะคะ
หลังจากที่ฝนไม่ตก
พอดีมีคนโดนล้วงกระเป๋าไปตำรวจเลยมาอยู่3นายค่ะ
รับรองว่าฝนไม่ตก วัด
ยันไป1,000เอาไปให้ลูกให้หลานขี่ได้แล้วนะ ฉะนั้นโยมก็มารับเอาก็แล้วกัน20 บาทจากคุณโยม100 บาท5 ใบจากคุณโยม
เอาเลย เอาเลย ให้น้องไปซื้อรถมาเหรอ น้องไปซื้อรถกี่คัน โอเค เท่าไหร่คะ ขอถุงเลยค่ะ ขอถุงเลยค่ะคุณป้า ขอถุงเลยค่ะ อ่ะเจ๊ปาเลยเมื่อกี้โดนด้วยไม่ได้ถ่าย เฮ้ยแม่นนี่หว่า ตีปลาให้น้องปลาก่อนอย่าเพิ่งให้น้องเล่นก่อนให้น้องเล่นก่อน หนูปลาหนูปลาให้น้อง เออ เฮ้ยเก่งอ่ะเฮ้ยเก่งอ่ะ เก่งอ่ะอีกทีนึงอ่ะ อ่ะปลาโอ้เก่งเก่ง เหงื่อแตกเหงื่อแตก เฮ้ยน้องตก
นับ1 ถึง 20เด้1 18
อ๋อนี่ไงนี่ไงถ้วยนี่ไงเอามา
เป็นขาน้อยจิปิดแล้วเด้อขาน้อยจิปิดแล้วพี่ลุกเหลือสองคนโต โอ้สีเก็บไป โอ้เสียดาย
เราอยู่ไหน
อ้าวลูกมาใครยังไม่ได้ตักใครอาจารย์ปิดแล้วลูกมารอบสุดท้ายเก็บเลยลูกพอละรำวันนี้นำเสนอโดย เบอร์2ลูกเบอร์ 2
ตีได้อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยตีได้สาม
โอ้ย
<laughs>
ซ้ำเขาตักลอยนึงเขายังเอาโทรทัศน์ไป
เอากระมังกระมัง
เอาหมดยังลูกหมดยังอาจารย์เพิ่นจีล้อตัก50หน่วย ตักยัง
หมดตักแล้วค่ะ
ตักลูก อ๋อเขาล้อของ พระที่ได้หยังไหมน้องมือนี่เนาะ
โอเคขอบคุณค่ะ
จักหน่วยเนี่ยอาจารย์30หน่วย
เบอร์ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้หยิบไป
หรือว่าน้ำส่งอันนี้เก็บ นับ